ประกาศผลทบทวนสิทธิ์เราชนะมีสองรอบพร้อมวันโอนเงิน เจ็ดพัน เข้าแอปเป๋าตังค่ะ หลังจากที่โครงการเราชนะนะคะ ก็เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้เข้าไปลงทะเบียน แล้วก็เข้าไปเช็คสิทธิ์นะคะ ว่าเราผ่านเกณฑ์การเลือกเพื่อเข้าโครงการเราชนะหรือไม่สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ตอนนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปทบทวนสิทธิ์ขอยื่นทบทวนสิทธิ์กันได้แล้วนะคะ เพราะว่ากระทรวงการคลังนั้นก็เปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์กันได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยการยื่นทบทวนสิทธิ์นั้นนะคะ แน่นอนค่ะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่ายื่นไปแล้วจะทราบผลเมื่อไหร่ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ โดยทางคลังนะคะ เขาก็ประกาศออกมาว่า ผลของการยื่นทบทวนสิทธิ์นั้นจะมีอยู่สองรอบ พร้อมกับวันโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังนั่นเองค่ะโดยการประกาศผลการยื่นทบทวนสิทธิ์รอบที่หนึ่งนะคะ เป็นผลของผู้ที่ขอยื่นทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ ผลจะทราบในวันที่ สี่ มีนาคม หกสี่ นะคะ แล้วก็จะมีการโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ ก็สามารถที่จะใช้จ่ายตามโครงการเราชนะได้เลยในวันถัดไปนะคะส่วนการประกาศผลรอบที่สองค่ะ สำหรับผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด มีนาคม หกสี่ ค่ะ จะทราบผลในวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสี่ นะคะ แล้วก็จะได้รับเงินโอนเข้าสู่แอปเป๋าตังในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสี่ ค่ะ สำหรับผลทบทวนสิทธิ์รอบที่สองนะคะ เป็นรอบของผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ ถึงวันที่ แปด มีนาคม ปี หกสี่ นะคะ ซึ่งท่านจะทราบผลในวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสี่ ค่ะ แล้วก็จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีแอปเป๋าตังในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกสี่ ค่ะ แล้วก็สามารถใช้จ่ายตามโครงการเราชนะตามเงื่อนไขนะคะ ได้ในวันถัดไปเลยค่ะ เมื่อได้รับการโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังแล้วนะคะ ก็ใช้ให้ดี ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ แล้วก็ใช้ให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ด้วย มิฉะนั้นค่ะ ถ้ามีการตรวจสอบพบว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้สิทธิ์หรือว่าร้านค้าที่ร่วมโครงการเราชนะนะคะ นำเงินไปใช้ผิดประเภทไปทำในสิ่งที่ต้องห้ามของโครงการนี้ท่านจะถูกดำเนินคดีได้ รวมไปถึงถูกตัดสิทธิ์การใช้จ่ายโครงการเราชนะทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นขอฝากแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าทำผิดกฎค่ะ เดี๋ยวโดนตัดสิทธิ์แล้วก็ดำเนินคดีด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ MAMADO Channel ด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากทราบประเด็นไหน ก็ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่าง MAMADO Channel จะไปหาคำตอบมาให้คุณค่ะ